ตัวลงไป นี่เล่นเปิดหน้าสู้แล้วสำหรับบุรีรัมย์ ตัวสำหรับชลบุรี หมายเลขสองพงพล พงพล ลากขึ้นมาพงพลให้มากระสืบสกุล ไม่พ้นครับตัดบอลออกมาได้สุพนัท สุพนัทดีดออกมาให้กับธนรัตน์เจ้าแฝดผู้พี่ออกมาให้กับวินัยวินัยเรียบร้อยดีโอ้ เข้า เข้าไปแล้วครับ โอ้ ขึ้นนำแล้วครับสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ครึ่งเวลาหลัง จากการทำประตูของหมายเลขเก้าเจ้าเก่าครับสุพนัท